ท่องตำนานไปกับอริชัย EP หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตอน อภินิหารวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม ณ ดินแดนสี่แควแห่งเมืองปากน้ำโพ จังหวัดนครสวรรค์ นามของหลวงพ่อเดิมพุทธสโรแห่งวัดหนองโพ ยังคงก้องกังวานอยู่ในหัวใจของผู้มีศรัทธาเสมอมา ท่านไม่เพียงแต่เป็นพระเกจิอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยความเมตตาและเป็นที่พึ่งของชาวบ้านเท่านั้น แต่ท่านยังเป็นผู้สร้างสรรค์วัตถุมงคลอันเลื่องชื่อ ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวปาฏิหาริย์และอภินิหารที่เล่าขานสืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ดุจดั่งสายน้ำที่ไม่มีวันไหลย้อนกลับ ในบรรดาวัตถุมงคลทั้งปวงของท่าน มีดหมอ เครื่องรางงาแกะ และวัตถุมงคลอื่นๆล้วนมีตำนานเป็นของตนเอง หากจะกล่าวถึงวัตถุมงคลที่เปรียบเสมือนสัญลักษณ์ประจำตัวของหลวงพ่อเดิม คงไม่มีสิ่งใดจะโดดเด่นเท่ามีดหมอ หรือที่เรียกขานกันอย่างเคารพว่า มีดเทพศาสตรา มีดของท่าน ไม่ใช่ศาสตราวุธที่ใช้เพื่อประหัตประหาร แต่คือเครื่องมือที่ใช้เพื่อคุ้มครองป้องกันและปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายทั้งปวง เรื่องราวอภินิหารของมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นมีมากมายจนนับไม่ถ้วน การสร้างมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นพิถีพิถันในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การคัดเลือกมวลสารที่เป็นโลหะอาถรรพ์ต่างๆอย่างเช่น ตะปูสังขวานอน ตะปูโบราณที่ใช้ยึดเครื่องไม้ในอุโบสถ เหล็กยอดเจดีย์หรือโลหะมงคลอื่นๆนำมาหลอมรวมกันโดยช่างตีมีดฝีมือดีแห่งบ้านหนองโพ ในระหว่างการตีขึ้นรูปนั้น หลวงพ่อเดิมจะร่วมประกอบพิธีปลุกเสก กำกับด้วยพระคาถาอาคมอันศักดิ์สิทธิ์ตลอดกระบวนการ เมื่อตัวมีดเสร็จสิ้นด้ามและฝักก็จะทำจากวัสดุที่เป็นมงคลเช่นกันที่นิยมที่สุดคืองาช้างและไม้พญางิ้วดำ ซึ่งเชื่อว่ามีอานุภาพในตัวเองอยู่แล้ว โดยเฉพาะในการปราบภูตผีขับไล่คุณไสย นี่คือพุทธคุณอันดับหนึ่งที่ผู้คนกล่าวถึง ในสมัยก่อนที่ความเจริญยังเข้าไม่ถึง หลายพื้นที่ยังเต็มไปด้วยความเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจและมนต์ดำ มีเรื่องเล่าว่า ครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านห่างไกล มีลูกสาวที่จู่ๆก็ล้มป่วยไม่ทราบสาเหตุ ร่างกายซูบผอม ดวงตาขวางคล้ายกับไม่ใช่คนเดิม ชาวบ้านต่างเชื่อว่าถูกผีเข้า หมอพื้นบ้านหลายคนมาทำพิธีก็ไม่สำเร็จ จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งซึ่งมีมีดหมอของหลวงพ่อเดิมติดตัวมาด้วย ได้นำมีดมาทำน้ำมนต์ แล้วนำไปประพรมและให้หญิงสาวผู้นั้นดื่ม ปรากฏว่าเธอเริ่มกรีดร้องโหยหวนด้วยเสียงที่ไม่ใช่เสียงของตัวเอง ร่างกายบิดเกร็ง ชายคนนั้นจึงนำปลายมีดจรดที่หน้าผากของเธอ แล้วภาวนาถึงบารมีหลวงพ่อเดิม เพียงครู่เดียวหญิงสาวก็แน่นิ่งไป เมื่อฟื้นขึ้นมาก็กลับเป็นคนเดิม จำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย นับแต่นั้นมา ผู้คนต่างเชื่อว่าเพียงพกมีดหมอของท่านเอาไว้ ภูตผีปีศาจก็ไม่กล้าเข้ามาใกล้ ป้องกันสัตว์ร้ายและอสรพิษ ชาวไร่ชาวนาในสมัยก่อนต้องไปทำงานในป่าเขาซึ่งชุกชุมไปด้วยสัตว์ร้ายและงูพิษ มีเรื่องเล่าของชายคนหนึ่งที่เข้าไปหาของป่า แล้วเผลอไปเหยียบงูจงอางขนาดใหญ่โดยไม่ตั้งใจ งูจงอางนั้นโกรธเกรี้ยว และแว้งฉกเข้าที่ขาของเขาทันที ชายผู้นั้นคิดว่าตนคงไม่รอดแน่แล้ว แต่ปรากฏว่าเขี้ยวของงูจงอางกลับไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังของเขาได้เลย มีเพียงรอยช้ำเป็นจ้ำๆเท่านั้น เมื่อตั้งสติได้ เขาก็นึกขึ้นได้ว่าที่เอวของเขานั้นเหน็บมีดหมอหลวงพ่อเดิมอยู่ เขาเชื่อมั่นว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อที่คุ้มครองให้แคล้วคลาดจากมรณะภัยในครั้งนั้น มหาอุดและคงกระพันชาตรี ในยุคของนักเลงและโจรผู้ร้าย เรื่องราวการคุ้มครองป้องกันจากศาสตราวุธเป็นที่ปรารถนาอย่างยิ่ง มีตำนานเล่าว่า มีนายตำรวจท่านหนึ่งต้องนำกำลังไปจับกุมโจรชื่อดังที่ขึ้นชื่อเรื่องความเหี้ยมโหดและมีอาคม ระหว่างการปะทะกัน โจรได้ยิงปืนสวนออกมาหลายนัด กระสุนพุ่งตรงมาที่นายตำรวจผู้นั้น แต่ปรากฏว่าปืนเกิดขัดลำกล้องยิงไม่ออกอย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อเขาจับกุมได้สำเร็จ นายตำรวจได้ตรวจดูร่างกายแล้วก็พบว่าในกระเป๋าเสื้อของเขามีมีดหมอขนาดปากกาของหลวงพ่อเดิมอยู่ จึงเชื่อมั่นว่าเป็นเพราะอานุภาพมหาอุด ที่ทำให้ปืนของตำรวจผู้นั้นด้านไป อำนาจแห่งราชสีห์ผู้มีชีวิต นอกเหนือจากมีดหมอแล้ว เครื่องรางที่สร้างจากงาช้างก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหลวงพ่อเดิมที่หาผู้ใดเสมอเหมือนได้ยากนัก ท่านมีความเชี่ยวชาญในการปลุกเสกงาช้างให้มีฤทธิเดชมีชีวะหรือว่าชีวิตสถิตอยู่ภายในโดยเฉพาะเครื่องรางรูปราชสีห์หรือสิงห์ ศิลปะและอาคมที่หลอมรวม สิงห์ของหลวงพ่อเดิมนั้นแกะสลักจากงากำจัดและงากำจาย งาช้างที่หักคาต้นไม้ และงาช้างที่ตกมันแล้วแทงต้นไม้ ซึ่งเชื่อว่าเป็นงาที่มีอาถรรพ์ในตัว สิงห์แต่ละตัวจะมีศิลปะการแกะที่เป็นเอกลักษณ์ มีทั้งแบบสามขวัญสองขวัญ ปากเจาะ ตาลูกเต๋า แสดงถึงความมีอำนาจตบะเดชะ ข้าราชการ หรือผู้ที่เป็นหัวหน้าคน มักจะเสาะหาสิงห์ของหลวงพ่อเดิมมาบูชาติดตัว มีเรื่องเล่าว่าในอำเภอท่านหนึ่งที่เพิ่งย้ายมาประจำการในพื้นที่ที่เต็มไปด้วยผู้มีอิทธิพล ในตอนแรกไม่มีใครให้ความร่วมมือหรือว่ายำเกรงท่านเลย จนกระทั่งท่านได้สิงงาแกะของหลวงพ่อเดิมมาบูชา ปรากฏว่าเมื่อท่านไปพบปะผู้คน ทุกคนต่างให้ความเคารพ ยอมรับในคำสั่งการ งานที่เคยติดขัดก็ราบรื่นไปหมด ว่ากันว่าอานุภาพของสิ่งนั้นช่วยเสริมบารมีและทำให้ผู้ครอบครองเป็นที่น่าเกรงขามดุจพญาราชสีห์ ปาฏิหาริย์สิงห์กระโดด นี่คือตำนานที่โด่งดังที่สุด มีผู้คนมากมายที่ต้องการทดสอบความขลังของสิงห์หลวงพ่อเดิม จึงนำสิงห์วางไว้บนฝ่ามือหรือบนจาน แล้วนั่งสมาธิบริกรรมคาถาหัวใจราชสีห์ ตะมัทถัง ปากกาเสนโต สัทธา อาหะ ไปเรื่อยๆ มีเรื่องเล่าจากหลายคนที่ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า เมื่อจิตเป็นสมาธิและคาถาถึงพร้อม สิงงาแกะที่ดูเหมือนไม่มีชีวิตนั้น จะสั่นเทาและค่อยๆกระโดด หรือเคลื่อนที่ได้เอง ราวกับมีชีวิตจริงๆ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ยากจะอธิบายด้วยหลักวิทยาศาสตร์ และตอกย้ำความเชื่อว่า หลวงพ่อเดิมสามารถอธิษฐานจิตให้วัตถุบังเกิดชีวะขึ้นมาได้ อภินิหารเครื่องรางอื่นๆ พุทธคุณครอบจักรวาล นอกเหนือจากมีดหมอและสิงงาแกะแล้ว หลวงพ่อเดิมยังได้สร้างวัตถุมงคลอื่นๆ อีกหลายประเภท ซึ่งล้วนแต่มีประสบการณ์ปาฏิหาริย์จากผู้ใช้งานจริง เหรียญรูปเหมือนและรูปหล่อโบราณ เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ และเหรียญปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ถือเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมสูงสุด มีพุทธคุณโดดเด่นในด้านแคล้วคลาดปลอดภัยและคงกระพันชาตรี มีเรื่องเล่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารไทยที่ครองเหรียญของท่าน ถูกสะเก็ดระเบิด แต่กลับไม่เป็นอะไรเลย หรือบางคนประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อย่างรุนแรง จนรถพังยับเยิน แต่ตัวเองกลับรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ผ้ายันรอยเท้า หลวงพ่อเดิมมักจะสร้างพยัญประทับรอยเท้าของท่านเอาไว้ แจกจ่ายให้แก่ศิษยานุศิษย์มีอานุภาพสูงทางด้านเมตตามหานิยมและป้องกันภัยพิบัติ โดยเฉพาะอัคคีภัย มีเรื่องเล่าว่าตลาดปากน้ำโพเคยเกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ เปลวเพลิงลุกลามอย่างรวดเร็ว แต่ก็มีบ้านไม้อยู่หลังหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางวงล้อมของไฟ กลับไม่ได้รับความเสียหายใดๆเลย เมื่อไฟสงบลง เจ้าของบ้านได้เข้าไปสำรวจและพบว่าสิ่งเดียวที่ยังคงสภาพสมบูรณ์คือพยัญรอยเท้าของหลวงพ่อเดิมที่ติดไว้เหนือประตูบ้าน นางกวักงาแกะ สำหรับพ่อค้าแม่ขาย นางกวักงาแกะของหลวงพ่อเดิมถือเป็นสุดยอดของขลังด้านเมตตาค้าขาย เรียกโชคลาภและลูกค้า มีเรื่องเล่าของแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวเล็กๆที่กิจการซบเซาขายไม่ค่อยดี จนเกือบจะต้องปิดร้าน แต่หลังจากได้นางกวักของท่านมาบูชาที่ร้าน ปรากฏว่ามีลูกค้าเข้าร้านไม่ขาดสาย ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า จนสามารถขยับขยายร้านให้ใหญ่โตขึ้นได้ในเวลาไม่นาน บารมีธรรมเหนือกาลเวลา เรื่องราวอภินิหารทั้งหมดนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจากความขลังของตัววัตถุเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากบารมีธรรม และพลังจิตอันแก่กล้าของหลวงพ่อเดิมพุทธสโร ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีเมตตาธรรมสูงส่ง วัตถุมงคลที่ท่านสร้างและอธิษฐานจิตปลุกเสก จึงเปี่ยมไปด้วยพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์ที่มุ่งหวังจะช่วยเหลือและคุ้มครองผู้คนให้พ้นจากพยันอันตราย แม้ว่าหลวงพ่อเดิมจะละสังขารไปนานแล้ว แต่วัตถุมงคลและตำนานอภินิหารของท่านยังคงอยู่ เป็นเครื่องเตือนใจให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงคุณงามความดี และเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้มีศรัทธา ว่าบารมีของเทพเจ้าแห่งปากน้ำโพนั้น ยังคงคุ้มครองพวกเขาอยู่เสมอเหนือกาลเวลา ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากว่าไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรัก สำหรับวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ